จากเหตุการณ์ที่ ผ่านมาในช่วงนี้ และกำลังฮอตฮิตกันในช่วงนี้ก็คือเรื่องโรคระบาดไวรัสโคโรนา เราไม่อยากให้ท่านมาเป็นเช่นนี้ อยากให้ท่านดูแลสุขภาพตนเอง อย่าพึ่งพาวัคซีน วัคซีนก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราดูแลตัวเองดี ในยุคโควิดระบาด เรามาดูแลสุขภาพ กินอาหารจากธรรมชาติ กินอาหารที่เรามี หลีกเลี่ยงชุมชนแออัด กินอาหารที่ถูกต้องตามฤดูกาล อาหารปลอดภัย อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม มองเห็นท้องรุ้งท้องฟ้า สายน้ำ ที่ใสสะอาด อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม ดอกกุหลาบแสนหวาน มีความสมบูรณ์ตามธรรมชาติ ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ทุ่งนาอันเขียวชอุ่ม จากใจพยาบาลลูกอีสานนานา